คลิปแรกครับของการทำนา อ่าสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ อยู่กับผมช่อง YouTube ว.วาวล์วัยรุ่นทำนาครับผม ข้าวกำลังขึ้นครับพี่น้อง บางจุดก็เริ่มขึ้นสูงครับ บางจุดก็กำลังเริ่มขึ้นครับ เพราะว่าบางทีมันก็ไม่แห้งเนาะ บางทีก็เป็นน้ำ ตอนมาหว่านบางทีก็บางจุดก็เป็นยังเป็นขี้โคลนอยู่เลยครับ ทีนี้จะ นี่ครับกำลังขึ้นนะ ตอนนี้ข้าวกำลังขึ้นครับ แต่มันบางอยู่ครับ ดูในกล้องอาจจะมองไม่เห็นครับ นี่นะครับ อย่างนี้ถึงจะเห็นนะครับ เห็นไหม ตอนแรกตรงนี้หว่านใหม่ครับ หว่านไปรอบนึงแล้วครับ มันไม่ขึ้นครับ อันนี้ก็หว่านใหม่ครับ หว่านรอบแรกไม่ขึ้น เนื่องจาก เป็นการหว่านแห้งครับ หว่านแห้ง เหมือนว่า ดินมันไม่แห้ง แห้งไม่ดีอะครับ แล้วก็ ฝนตกมาใส่ แล้วก็แล้งไปเลยครับ สองอาทิตย์ ทำให้ข้าวไม่ขึ้นครับ ก็เลยต้องมาหว่านใหม่ นี้ก็กำลังขึ้นครับ กำลังงาม ถ้าดูด้วยสายตานี่ ก็งามอยู่ครับ แล้วก็จะมีหญ้านิดๆหน่อยๆ น่าจะเห็นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็หว่านใหม่ครับพี่น้อง ก็กำลังขึ้นครับ ส่วนสีเขียวตรงนี้นี่ก็คือหว่านตั้งแต่เดือนเมษาเลยครับ เพราะว่า อ่า ตรงนี้น้ำจะเยอะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะไปดูกันอีกแปลงหนึ่งครับ อ่ะ มาถึงแปลงแล้วครับ แปลงนี้เพิ่ง พ่นยาฆ่าหญ้าไปเมื่อวานครับ แต่ก็ไม่เสร็จครับ ฝนมาก่อน ง่วงนอนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดี ดูนะครับ อันนี้มีน้ำ ไม่ได้เพราะว่าฝนตกนะครับ เพราะว่า นาข้างๆกันเขาปล่อยมาใส่ครับ พอดี เขาหว่านตมครับ น้ำก็เป็นผลพลอยได้ของเราครับ เพราะเราอยู่ต่ำกว่า อ่าหญ้าใบแหลมนี่เริ่มมีมีงอนะครับ ที่มาฉีดยาเมื่อวาน ก็ถือว่าได้ผลอยู่นะ ยาของเขา ส่วนว่าเอายาอะไรมาฉีดนะครับ เดี๋ยว จะลงอีกหนึ่งคลิปนะครับ นาแปลงนี้ทำลำบากมากเลยครับ หว่านสองสามรอบเลย ก็ แปลงนี้จะหว่านเป็นข้าวเหนียวทั้งหมดเลยครับ เพราะว่า ปีที่แล้วครับ นาอีกแปลงหนึ่งครับที่อยู่ อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง คือว่ามันเป็นแบบ ทำ ข้าวมะลิครับ กับข้าวเหนียว คนละแปลงกัน ข้าวมะลิราคาแพงกว่า แต่ได้เงินน้อยกว่าเงินที่ขายครับได้น้อยกว่าข้าวเหนียว เยอะมาก ต่างกันมาก ก็เลยทำข้าวเหนียวหมดทั้งแปลงนะครับ ส่วนแปลงที่ เอ่อต้นคลิป จะเป็นข้าวมะลิครับเอาไว้กินอย่างเดียวพอ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ